ผู้หญิงสีชมพู ใช่สีเหลือง
นี่ไม่มีใครคิดออกเลยเหรอ ว่าจะประชาสัมพันธ์โรงเรียนเราให้ดีกว่าการสร้างป้ายยังไงอะ
จริงๆมันก็น่าจะมีอยู่หลายวิธีอะนะครับ
เช่น
แดน ใจเย็นได้ไหมคือฉันยังคิดไม่ออกตอนนี้
แหมตัวตั้งตัวตีนี่คิดอะไรไม่ออกเลย
พูดชื่อมาเลยก็ได้ถ้าจะขนาดนี้ไม่ต้องอ้อม งั้นเอาวิธีนี้ไหมคะ เราลองทำโฆษณาทางทีวี
จะน้อยกว่า ห้าสิบ ล้านสักเท่าไหร่เชียว
งั้น จัดคอนเสิร์ตโปรโมทโรงเรียนเลยไงครับ
โอ้ยฟังกันเองอะดิ
เอา
หรือว่าแจกใบปลิวดีครับ
เฮ้ยใครแจกอะ
โอ้ย นี่พี่แพรวจะขัดหมดทุกความเห็นเลยใช่ไหมคะเนี่ย
พี่ไม่ได้ขัดเขาเรียกว่าบอกข้อเสียต่างหาก
อ้าวพี่ลันน่า ผมไปบอกตอนไหนเนี่ยว่าอร่อยฟินเฟอร์อะไรเนี่ย
นี่แดน แกจะบ่นทำไมวะ ช่วยหน่อยไม่ได้ไงแชร์แชร์ไปเถอะ และบอกเพื่อนให้แชร์ต่ออีกด้วย
ครับ
แล้วพี่ลาดน่าจะทำแบบนี้ทำไมคะ
สีน้ำจะมาบ่นพี่ทำไม ยายแก้วสั่งให้พี่ทำ มันบอกว่าพี่โปรโมทวิธีนี้ มันบอกว่าไม่ต้องเสียเงินแถมรู้กันได้ทั่วโลก
เฮ้ย ง่ายๆแค่นี้ทำไมเราคิดไม่ออกอ่ะ
อะไรเหรอพี่แพรว
คลิปนี้จะล้านวิวเลยนะครับอาจารย์
ใช่ครับ พี่ๆศิษย์เก่าเนี่ยช่วยแชร์กันไปทั่วเลยนะครับทุกคนช่วยกันเต็มที่เลยครับ
หยุด พอแล้วลูกไปกลับไปนั่งไปไปกลับไปนั่งโอ้ โอ้
การที่เราใช้วิธีนี้เราก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะเรามีสิ่งดีๆให้โชว์อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่เลยนะคะอาจารย์
คราวนี้พวกเธอทำได้ดีมาก ดีจริงๆ งั้นเอาเป็นว่าโปรเจกต์ทำป้ายก็ พับเก็บไปก่อนก็แล้วกันเนาะ เอาไว้ครูจะพยายามคิดโปรเจกต์ใหม่ที่มีประโยชน์มากกว่านี้ก็แล้วกัน โอเค
ค่ะ
หยุด
ยังขนลุกไม่หายเลยไปไปไปนั่งเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์
น่า เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
กลัวปะเนี่ย คิดไว้สิมารีน่าว่าฉันจะต้องสวยต้องเซ็กซี่ต้องสวยต้องเซ็กซี่
พอเลย
โชว์ มารีน่าเขาไม่ได้กลัวหรอกฉันว่านะ เขาน่าจะขาดอะไรไปนิดหนึ่งใช่ไหม
ขาดอะไรหรอ
ก็ขาดกำลังใจจากคนคนนั้นไง
ป่าพายอะนะ เขาไม่มาหรอกจำไม่ได้เหรอที่เขาบอกว่าถ้าฉันทำแล้วเขาจะไม่ยอมคุยกับฉันอีก
เธอคิดว่าฉันจะไม่คุยกับเธอได้จริงๆหรือไม่นะ
ฮันแน่ คิดได้แล้วเหรอว่าอย่างน้อยเนี่ยแตงโมก็เดี่ยวลูกเกดฮะ
เฮ้ย
โชว์เงียบไปเลย
แล้ว นายจะไม่ห้ามฉันแล้วเหรอ
คิดดีแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
ไม่ว่าเธอจะตัดสินใจยังไงนะ ฉันก็จะอยู่ข้างเธอเสมอแหละ
ขอบคุณนะ
ไหนแกบอกแกไม่กินแตงโมไงวะ
ก็ หัดกินดูไง
เฮ้ย ไม่น่า นี่เธอทำมาแล้วเหรอ ทำไมมันเป็นแบบเดิมเลยอะ
ไอ้ป้า ฉันยังไม่ได้ทำเว้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
คือ ฉันเปลี่ยนใจแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
ก็ ฉันว่าฉันอาจจะตัดสินใจเร็วไปหน่อยอะ
โอ้โหนี่มีผีที่ไหนเข้าฝันมาเตือนเธอหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามีพรานมากระซิบจ๊ะปัญญาถึงได้เกิดเนี่ย
ก็ ตอนนี้ฉันนอนรอหมออะ ฉันนึกถึงหน้าผู้ชายคนนึง
ผู้ชายคนนั้นคงต้องหล่อมากเลยเนอะ
ไม่หล่อแต่ดำ
โอ้รู้เลยว่าใคร
แต่ ฉันก็นึกถึงนายจริงๆแหละแบบไพ นายทำให้ฉันคิดได้นะ ว่า ขนาดฉันคิดจะมีเพื่อนสนิทน่ะ ฉันยังคิดแล้วคิดอีกคิดตั้งนานกว่าที่ฉันจะยอมให้นายมาเป็นเพื่อนสนิท แล้วนี่เรื่องใหญ่ขนาดทำหน้าอกอ่ะ ฉันว่าฉันตัดสินใจเร็วเกินไปไหม
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน คือ นี่ฉันเป็นแค่เพื่อนสนิทเหรอ
อืม เป็นเพื่อนสนิทไงทำไมนายคิดว่านายเป็นไรหรอ นี่เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โย่งสุดยอดว่ะ
เฮ้ยเอาไปเลย
อาแฮะอาแฮะอะ แอะอาแฮม
สวัสดี
Get out
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยอาจารย์
อาจารย์
Get out
อาจารย์
Get out
เบาๆอาจารย์ อาจารย์จะสร้างอะไรครับ
เดี๋ยว อย่าพึ่งบท ฟังในสิ่งที่ครูจะอธิบายก่อนนะ สิ่งที่ครูจะสร้างเนี่ยนะ มันมีพลังมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันคือสิ่งที่มีมนต์ขลังในตัวของมันเอง ทุกคนจะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่ครูจะสร้าง ไม่ใช่แค่นักเรียน ครูหมายถึงคนอื่นทั่วๆไปด้วย
แล้วมันมีประโยชน์ต่อการศึกษาใช่ไหมอาจารย์
แน่นอนสินักเรียนทุกคนนะจะได้รับผลประโยชน์ไม่เพียงแค่นั้นเด็กเล็กผู้ใหญ่ ทุกคนต้องพึ่งพาสิ่งสิ่งนี้ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้สิ่งที่ครูจะสร้างก็คือ
ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับอาจารย์
ศาลพระภูมิที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ย เออว่ะจริงด้วย
ห้ามอยู่เลย
เออว่ะ
เฮ้ยนี่ แบบนี้ก็ได้วะเนี่ย
เขาอยากกินไอติม
ได้เลยเดี๋ยวเขาพาไปเลี้ยงหนังด้วย
โชตาฉันเล่าลุกไป
อะไรวะ จีบมาตั้งนานเป็นได้แค่เพื่อน
คบกันแบบไม่มีสถานะแบบนี้มันก็ดีไม่ใช่เหรอ
ทำไปด้วย
ไม่ได้แดน
ทำไมอ่ะ
ก็นายต้องอยู่กับแก๊งโรสไงใช่ไหมครับพี่มังกรหัวหน้าแก๊ง
พอมีคนมาจีบพี่นางหน่อยก็ห่วงก้างเลยนะพี่โช
ก็อย่าไปทะเลาะกับเขาเลยค่ะเด็กๆเสียเวลาเราไปกันดีกว่านะคะพี่น้อง ไปแล้ว
ถ้าพวกเธอไม่อยากเสียพวกเขาไปนะก็ไปเอาคืนมาสิรออะไรอ่ะแสดงความเป็นเจ้าของหน่อย
อีหน้าแหลมนี่ใครเนี่ย
อ๋อแฟนอ่ะ
นี่คิดจะแย่งแฟนเพื่อนเลยเหรอ
แฟนเพื่อน เพื่อนไหน
แต่จริงๆแล้วคือคนที่เขาชอบอ่ะ คือแดนนะ